นี่คือสุดยอดรถ ตัดใบข้าวดีด ของค่ายม.เจริญทรัพย์ ปฏิวัติวงการ เมืองไทย ถือว่าเป็น สินค้าดีคุณภาพครับผม ของดีอำเภอบางเลนฮะ เครื่องยนต์ยันมาสามสูบเทอร์โบ ให้กำลังมาถึงยี่สิบสี่แรงม้าเลยนะ พร้อมระบบระบายความร้อนเป็นเลดทั้งชุดนะครับผมเบาะนั่งคลาสสิกครับผมระบบ ทันสมัยครับผมถูกใจวัยรุ่นฮะ ระบบ control ควบคุมต่างๆครับผมชุดแพรจัดวางได้อย่างลงตัว สามารถปรับระดับแรงดัน ของปั๊มหัวฉีดได้อย่างลงตัว แปดสิบหกข้อแปดสิบหกใบแขกครับผมช่วงล่างเป็นของ ไฮดาร์ดน้อยครับผม ชุดเฟรมเป็นเนื้องานเลดอย่างดีนะครับผมให้ความสำคัญในเรื่องของการเชื่อมฮะ roller ให้มาข้างละสิบเจ็ดครับผมโอ้สุดยอด ล้อนำสิบห้านิ้วลูกปืนใน สี่ลูกด้วยกันฮะ ระบบไฟ แอล อี ดี ทั้งคันฮะ ใช้ปั๊มไดกินเบอร์สิบหกครับผมนะเป็นปั๊มแฝด โอ้ระบบ คลาสสิกมากครับผมนะ กล่องควบคุมมาตรฐานครับผมนะมีระบบวัดเขตต่างๆระบบไฟระบบแจ้งเตือนสถานะให้มาเต็มครับผม ระบบทรงกำลังเป็นระบบชุดเพลาครับผมนะใบตัดให้มาสิบเอ็ดใบครับผมความกว้างอยู่ที่เจ็ดเมตรด้วยกันนะ โอ้สุดยอดครับผมนะเอาสุดจัดจริงครับผม มาดูได้ครับผม